ตอนนี้ผมก็อยู่ที่วัดศาลาลอยอำเภอเมืองนครราชสีมานะครับเพื่อนๆมาเดินเที่ยวนะครับ หลังจากไปทำธุระเสร็จก็จะมา ที่วัดศาลาลอยวัดนี้เป็นวัดเก่าแก่อายุมากกว่าสองร้อยกว่าปีนะครับ เป็นวัดที่ บรรจุอัฐิของคุณหญิง ท่านท้าวสุรนารีนะครับ หรือว่าย่าโมนั่นเองนะครับผม วันนี้วันเสาร์นะครับ คนไม่ค่อยหนาแน่นเท่าไหร่ แต่วันอาทิตย์คนจะหนาแน่นมากนะครับ นี่คือพระอุโบสถนะครับผมพระอุโบสถ ตรงนี้ก็จะเป็น ด้านในของวัดนะครับ เดี๋ยวจะเดินเข้ามาดูนะครับผม เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปดูนะครับ ร่มรื่นบรรยากาศร่มรื่นมากเลยนะครับ นี่นะครับผม โอ้โห มีรูปปั้นสถิตประดิษฐานด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูนะครับ เผื่อใครยังไม่เคยมานะครับ นี่คือวัดศาลาลอยที่บรรจุอัฐิของ ย่าโมนะครับ เพื่อนๆ ตรงนี้ก็เป็นอะไรหลวงพ่อปานวัด บางนมโคหลวงพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะครับ โอ้โห อ่าส่วนรูปนี้พระครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับ พระเทพโลกอุดรนะครับ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับ นี่นะครับ เกจิ ดังๆทั้งหลายนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น คาถาบูชานะครับ โอเค เดี๋ยวจะพาไปเดินดูนะครับ นี่ถึงแล้วครับที่กราบไหว้บูชา สักการะ สำหรับคนที่มากราบไหว้ท่านย่าโมนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับผม คนก็เยอะนิดหน่อยนะครับ ขอพรขอโชคขอลาภได้นะครับผมเพื่อนๆ เจดีย์บรรจุอัฐิท่านท้าวสุรนารีย่าโมนะครับ นี่นะครับนี่บริเวณในวัดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปเหมือนรูปปั้นนะครับของ พญา ทองคำหรือเปล่าครับจะจำไม่ผิดนะครับผมสามี ของคุณหญิงย่าโมนะครับ นี่นะครับ พญามหิสราธิบดีปลัดทองคำถูกต้องนะครับ ผมพูดถูกแล้ว เจ้าพญามหิสราธิบดีพ่อทองคำนะครับ ซึ่งเป็น สามีของคุณหญิงโมนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นซุ้มตู้หยอดเหรียญบริจาคอะไรก็ว่ากันไปครับผม อันนี้โปงนะครับ ถวายวัดสารลอยเมื่อแปดมิถุนายนพศเท่าไหร่ไม่รู้ ตีคล้องตีโปงได้นะครับ นี่ แต่เราไม่ตีนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปเดินดู เพลงโคราชนะครับนะครับเขาร้องเพลงโคราชกันนะครับ อยู่ที่ศาลานะครับ สัญลักษณ์ของคนโคราชนะครับ เพลงโคราช ก็ลองไปฟังดูนะครับ นั่งอยู่ไกลนี่แหละ เชิญชมได้ตามอัธยาศัยนะครับ นั่งตรงนี้แหละถ่ายกล้องไปเดี๋ยวเขาจะว่าเอานะครับ ด้านหลังก็จะเป็นน้ำลำตะคองนะครับเพื่อนๆ แม่น้ำลำตะคอง เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ลำน้ำตะคองตรงนี้เขาว่าไปถึงขอนแก่นเลยนะครับ ก็น่าจะใช่นะครับ นี่นะครับ มุมนี้ก็จะเป็นพญานาคราชนะครับ มีน้ำตกจำลองนะครับผม มีคาถาบูชา มีซุ้ม บาทสำหรับบริจาคนะครับผม บริจาคได้นะครับ นี่เห็นไหมครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะพาไปชมจุดต่อไปครับ ส่วนอันนี้ก็คือเติมน้ำมันตะเกียงนะครับเพื่อนๆ เติมน้ำมันตะเกียงเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ ใครที่มาแล้วห้ามพลาดนะครับ มาเติมน้ำมันตะเกียงได้นะครับ เพื่อความรุ่งเรืองให้กับตัวเองนะครับ คนเริ่มมาแล้วครับ เริ่มหนาแน่นแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมจุดต่อไปนะครับ ปลาสวยงามนะครับ ห้ามพลาดนะครับ โอ้โห ดู นี่ น้องเขากำลังให้อาหารปลา น้ำนมปลาอร่อยด้วยจับเอาแม่ จับเอา ปล่อยมันเหรอ จับเอา จับเอา นี่นะครับ อ่า ดูดกินเลย นั่นเป็นไงเห็นไหม อืม เอาขึ้นมาก่อนเดี๋ยวจะหมดก่อน